สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ อิหล่ามาฮอดจอดถึงแล้วครับนี่ครับ อิหล่ามาฮอดจอดถึงแล้ว มาฮอดแล้วครับนี่ครับ มื้อนี้จอดหลังเวทีดิ เพราะว่าสถานที่โอ้ยกว้างขวางครับพี่น้องครับ สถานที่ใหญ่แฮงครับ หม้องจอดรถก็เหลือหลายครับ
พระเอกสวัสดีจ้า
คอลลาเจน
อุ้ยกินไร
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
กินไรเลยอืด
เขาให้กินมื้อละสองเม็ด
นะอ่ะเห็นบ่
เนี่ย
ไหม
ให้กินมื้อละสองเม็ดเอามาโอ๊ยจะว่า
อุ้ยอยากกินน้ำเนี่ยเอา
เอาไหมเจ้าเจ้าเจ้า
ไปเต้นค่ะ
เขาพากันกินมื้อแล้ว โอ้ยนี่ติอุ้งอิงน่ะโอ้ย
จ้าเอ
อื
บ่แม่น
ม
มาเพื่อเวลาเนี่ย
เอาเจ้ากัน
เหรอ เพิ่มมารับผู้หญิง
เดี๋ยวใส่คูเปอร์แต่งก็
เออ ไปเหยียบแตกป้อ
บูทำเปียมาพ่อ
เจ้าบ่จะมาบ่บ่แม่นบ่จะมาเนี่ยบ่จะมา
ทางเอาเองได้เห็นเบิ้งคลิปอยู่ ถักเปียเอาเอง
เต็มเลยล่ะ
เออเออ เออ
ยังจะว่าอยากตีเกี้ยงอยู่
แม่ถ่ายรูปหน่อย
อันหนึ่งสอง พี่มอนนะปากกา
นอนเบิ่งซับ
พ่ออะไรเนาะ
แน่แน่แน่
ไม่หยัง
เอาเอาละซองแท้
คนละซ่อง
เมนูใหม่จ้าอเมซอนเมนูใหม่จ้า
คนละซ่อง
ไม่น้อยไม่น้อย
ล่าหนูขายเสื้อตรงไหนแล้วลูก ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไม่มาเหรอ
เข้าเลยแม่แม่เข้าเลยครับ
อ๋อไปถ่าย อ่ะแม่ถ่ายรูป
ยกกินได้เลยป่ะเนี่ยแม่น้อย
ก่อนสมาธิแล้วลงไม่ไหว
โอ้ยเหยียบลูกไปป้า ขอบคุณค่ะ
อีกลูกหนึ่งนะคะ
ขายจากขาย
ทำไมในนั้นหนูอ้วนทำไมนี่หนูไม่อ้วนเลยแล้วลูก ดูในคลิปทำไมหนูอ้วนอ้วน ฮะไม่ดูในคลิปทำไมอ้วน
หอมหอม
ตัวจริงน่ารักน่าดูเลยอ่ะ ตัวในคลิปก็มันอ้วนนะแต่มันอ้วน
ครับ
ตัวจริงจอย
น่ารักจังเลยลูก
ได้ครับ
ตัวจริงน่ารักมากเลยอะ
อ่ะเข้าไปเลยครับ
ตอนนั้นมาให้ให้พี่ปีไปถ่ายไปถ่ายในในที่หนูแต่งตัวน่ะแม่บอกรอน้องก่อนนะน้องแต่งตัวอยู่พอแต่งตัวเสร็จหนูมาถ่ายรูปที่ไปเล่นที่ไหนนะตอนนั้นใกล้บ้านเราเนาะจำได้ไหมลูก ตัวจริงน่ารัก เห็นหยอกกับพ่อกรรชัยทุกวันทุกวัน
อ่ะเข้าเลยครับ
น้องเซ็นได้หน่อยลูกเซ็นได้หน่อย
อ่ะเข้าเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
เอาไปเปลี่ยนตาใหม่
ครับมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
ผู้ใดผู้ใดบ่มีหลอดมาขอได้
ครับ ได้ครับ ห่วยสร้างว่าแท้ อีหลีแม่นบ่บ่ได้ว่าเล่นเด้ อ่ะครับหนึ่งสองสาม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เอาลงมาก่อน
เออหกล้านพุ่นเด้
เปิดร้าน เปิดตา
เอาเดี๋ยวก็เห็น
ซีตาไปเลย
อันนี้ก็ซีกัน ถ่ายกับอันนี้เส้นนี้
อันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองเออมองอีกทีครับมาหนึ่งสองสาม
ลอดช่องวัดเจดจ้า อันนี้โอ้ mini heart รูปมือ
ครับ mini heart หนึ่งสองสาม
พอดีลืมเอาลงมา แต่ว่าเส้นแข็งอะไรอยู่ หนึ่งสอง
โอ้ยเขาเพิ่ง
หนึ่งสองสาม
ไม่หน่อยซื้ออเมซอนมาฝาก ใช่ค่ะ มันเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่ ข้าวหรือยัง อันนั้น แก๊ปเลยขนาดนั้น
ตัวเก่าสามสอง ใช่ เอ็กซ์ แอล สามสอง
ผู้ใด
ถ้าสอง X ค่อยเป็นสามห้า เปิดร้านนะคะ แม่เข้ามาค่ะเสื้อเปิดร้านแล้ว
พี่ชาติ
ซื้อเสื้อให้หน่อย
เอาแล้วแม่ค้าเริ่มงานแล้วแม่ค้า
แม่ค่ะเริ่มเริ่มเพชรงาน
ว่าอาบน้ำอยู่เด้อ
อันนั้นไซส์ S อันนี้สอง
ผู้ใดจะเอาสาม
ไม่เอาไซส์ไม่เอาสีอะไรไม่เอาสีสีม่วง สีม่วงสอง L
เอาไว้ให้นกตัวนึง
สามร้อยห้าสิบ
อันนี้เบอร์อะไรคะ สอง เอ็กซ์ แอล ตัวหนึ่ง สอง เอ็กซ์ แอล สแกนได้ไหมคะ
อันนี้สอง X เป็นอีก
สแกนได้ไหม
แม่ขาไม่ตะปูงามๆเนาะ
สอง เอ็กซ์ แอล มีรุ่นบ้าน
แม่ขาหน่อย
อ่าแม่เอาไหม หอบฝันบนหลังห้าง หอบฝันเอาไหม
สีอะไร
สีม่วง
อันนี้ก็ม่วงแล้วอะ
เอาอันนี้มีสี
บ่เขาบ่ทันได้กางเต็นท์ให้ มันจะไปแต่งหน้า
หน้าเต้นนี้แม่หน่อยลูก น้องหญิงเต้นนี้แม่หน่อย
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
มีแค่ L ขึ้นไป
ร้าน ขายเสื้ออีหลาอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแบรนด์เริ่มขายแล้วครับ
พ่อดึง
เอาเส้นอีหลาเส้น ซื้อเสื้อแถมลายเซ็น
สำหรับคนพิเศษ
อ่า นี่ซื้อเสื้อแถมลายเซ็นพร้อม
อะไรพ่อ
สีอะไรสีม่วงสีอะไร
อันนี้มีสีเดียวเหรอคะ มีสีเดียว เขาสีฟ้าไม่
อันนี้ช่องพ่อยงยศเป็น
สาว
อันนี้มันกันสี
จันสีเหลือง
เอาก้างออก
เป็นยังเขาไปตรงกลางกัน
เส้นแล้วเส้นอีกนะเนี่ย
เส้นใดแต่ว่าบนเส้นเสือพี่
อ่าอ่า
เอาพี่เต้ยไม่มาพี่เองจี้เอาสีเหลืองมาให้พี่เกมหน่อยเดี๋ยวพี่เกมเอาก็เลยไม่ได้เสีย
เอาสีไหน
นะคะว่าปอมปอมเป็นไปซื้อรองเท้าเหมือนไม่ใช่พวกการใส่ไปซื้อ
เราใส่ไปเลยเราใส่ไปเลยมา
เดี๋ยว
ใส่ได้เหรอใส่ได้เหรอ
ได้ แต่ว่าเหลืองแรงมาก
เมื่อนี้ยังใช้ L อะที่ซื้อน่ะ
มันพอดีตัว ไม่ไม่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ใส่ได้เหรอไม่ลองพี่ดูได้ไหม
อิหล่ามาฮอดก็ได้ขายเสื้อโลดเนาะมากันครับพี่น้องครับสวัสดี ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ